สวัสดีค่ะ นารีพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูดวงลัคนาราศีเมษนะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายนถึง 14 พฤษภาคมนะ และผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 21 มีนาคมถึง 20 เมษายนนะคะ ประจำเดือนสิงหาคม 2566 นะ ใครที่ตรงกับลัคนาราศีเมษวันเกิดไทยและวันเกิดตะวันตก ตามที่แม่หมอระบุคุณสามารถเข้ามารับฟังรับชมได้นะคะ ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ดูไว้เพื่อความบันเทิง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์เนาะกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะ พอดีเมื่อสักครู่นี้ไปอ่านคอมเมนต์มา <laughs> องค์แม่หมอเขาอ่านคอมเมนต์ก็เจอคอมเมนต์หนึ่งละค่ะด่าแม่หมอนะว่า น่ารำคาญพูดมากเสียงก็แก่นะคะ ต้องขออภัยนะที่เสียงแม่หมอแก่ไปหน่อยนึงก็ไม่มีเงินจะไปศัลยกรรมเสียงเนาะก็ทนทนฟังไปหน่อยละกันเนอะ <laughs> มาดูดีกว่านะคะว่า คนลัคนาราศีเมษในเดือนสิงหาคมนี้มันจะมีเรื่องราวชีวิตเป็นอย่างไร รู้สึกผิดนะที่เสียงแม่หมอแก่แล้วไปสร้างความรำคาญสร้างความไม่สบายใจให้กับใครหลายๆคนโดยไม่ได้เจตนาเนาะถ้ายังไงถ้าคุณรู้สึกไม่สบายใจก็ให้เลื่อนผ่านนะคะ มาค่ะมาค่ะ คนราศีเมษเดือนสิงหานี้คุณจะมีเรื่องราวชีวิตเป็นอย่างไรบ้าง แม่หมอก็บอกองค์แม่หมอว่าไม่ถือโทษโกรธนะคะสำหรับคอมเมนต์ใดๆที่ไม่ค่อยดีหรือกระทบความรู้สึกนะเพราะแม่หมอเฉยๆนะ ไม่รู้สึกอะไรอ่ะ7ไม้เท้าค่ะ7เหรียญนะคะ9ถ้วย เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของคุณช่วงนี้เอ่ย9ไม้เท้านะคะ อัศวินถือเหรียญ มันสภาวะของคุณในช่วงนี้มันดูเหมือนกับ อึมครึมยังไงก็ไม่รู้นะ การเงินก็นิ่งสนิท การงานก็รู้สึก อยู่ในช่วงชีวิตช่วงเวลาทุกๆวันที่มีความรู้สึกระแวงตลอดเวลานะคะ มันเหมือนระแวงไปรอบทิศอะ เหมือนกับว่าคุณกำลังโดนใครแบบเขาเรียกว่าโดนอยู่นั่งอยู่เฉยๆอ่ะก็โดนหอก พุ่งมาปัก นั่งอยู่เฉยๆก็โดน ดาบพุ่งมาปักบางคนการเงินนิ่งสนิทจนอยู่ในสภาวะที่แบบ จะล้มไม่ล้มแหล่นะรู้สึกระแวงรู้สึกไม่มั่นใจว่าจะไปต่อรอดหรือเปล่า ทั้งที่คุณก็เพียรพยายามแล้วแต่ด้วยภาระเนาะ ภาระหน้าที่ของคุณมันค่อนข้างจะเยอะแยะมากมายเลยบางคนก็คิดจะไปกู้หนี้ยืมสินกับแบงก์กับธนาคารมาก็ยังไม่แน่ใจอีกว่า มันจะได้ไหม ถามว่างานคุณโอเคไหมงานคุณก็โอเคอยู่นะแต่ เหมือนกับสภาวะแวดล้อมทำให้คุณรู้สึกอยู่แบบ มันไม่ปลอดภัยในสภาวะจิตใจยังไงก็ไม่รู้นะ เหมือนกับอยู่เฉยๆก็มีคนมาหาเรื่องคุณทุกๆวันหรือเปล่าเอ่ย ไหนดูสิ ยังไงต่อเอ่ย มันดูเหมือนกับคุณกำลังพยายาม ฮึดสู้ เฮือดสุดท้ายอ่ะประมาณนั้นนะเพื่อความอยู่รอดเพื่อให้อยู่รอดเพื่อรักษาสิ่งที่มีอยู่ ประมาณนั้นเลยค่ะ เดี๋ยวให้เราแฟนมาชื่นใจหน่อย5ถ้วย2เหรียญนะคะ 4ไม้เท้า3ถ้วยอ๋อ คือ ภาระของคุณน่ะมันเหมือนกับเนาะค่าใช้จ่ายมีมากมายรอบทิศเลยในครอบครัวของคุณนะคะไม่ว่าจะเป็นค่าเทอมค่าเรียนค่าเช่าบ้านค่ารถค่าอีออนค่าอะไรก็สารพัดค่าแล้วแต่ละแล้วคุณน่ะพยายามที่จะหาเงินสุดฤทธิ์แล้วทุกวันนี้ก็อ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นะว่าขอให้ลูกหมุนเงินผ่านเถิดขอให้ผ่านเถิด มันเหมือนในเดือนนี้คุณก็ยังภาวนาอยู่นะว่าขอให้ฉันเงินหมุนเงินผ่านได้ไหมขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยหน่อยได้ไหมขอให้เรารู้สึกว่าสบายใจเรื่องการเงินขอให้ไปกู้หนี้ยืมสินผ่านขอให้แบบ บ้านไม่ถูกยึดหรือบ้านช่องที่ถูกยึดไปแล้วขอให้ได้แบบคืนอะไรอย่างนี้หลายๆคนอยู่ในสภาวะแบบนี้นะ มันไม่ใช่สภาวะที่เพิ่งเกิดแต่มันสภาวะที่ต่อเนื่องตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันถามว่าปัจจุบันนี้คุณยังอยู่ในสภาวะนี้ไหมยังเป็นอยู่เลยนะคะ คุณก็ยังคงแบบ หาเงินแทบตายแล้วอะบางคนพยายามที่จะลงทุนเล่นหุ้นเล่นหวยเล่นเทรดเล่นอะไรก็ได้เพื่อให้มีเงินเข้ามาหมุนให้ทันในแต่ละรอบทั้งที่คุณอาจจะไม่ใช่นักการพนันหรอก แต่มันไม่มีทางอื่นให้คุณหาเงินได้แล้วไงคุณก็เลยจำเป็นต้องเอาทางนี้เพื่อว่าหวังว่าจะมีเงินเข้ามาหมุนหมุนให้มันรอดได้แล้วถามว่าหมุนได้ไหมหมุนได้อยู่ ทำหน้าไพ่ก็บอกว่าคุณเพียรพยายามแล้วขณะเดียวกันให้คุณไปขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ไหนล่ะพระสังกัจจายก็ได้ พระยูไลก็ได้นะคะ สมเด็จโตก็ได้พระพุทธองค์ก็ได้หลวงพ่อโสธรก็ได้ พระศิวะก็ได้องค์พระพิฆเนศก็ได้ได้หมดนะคะคุณไปขอได้เลยค่ะองค์เทพใหญ่ๆนะคะเขาอาจจะช่วยเหลือคุณนะคะให้คุณสามารถที่จะได้ชัยโยโหหิ้วบ้างอ่ะได้สุขสมหวังในเรื่องของการเงินเท่าที่ดู10ใบเนี่ยเหมือนกับว่า ถ้าที่ผ่านมาจนถึงณวันนี้เงินคุณยังหมุนแบบ กินไม่ค่อยจะได้นอนไม่ค่อยจะหลับถ้าจะตรอมใจกับเรื่องการหาเงินมากมายเนี่ยมันเหมือนกับว่าในเดือนนี้คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้ฉลองชัยนะอาจจะมีเกณฑ์เงินเข้ามาหมุนให้คุณทันหรือว่ากู้เงินได้ทันหรือว่าเทรดหุ้นได้หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ละค่ะอะไรที่คุณลงทุนไปอ่ะมันมีเกณฑ์จะได้มาหรือคุณอาจจะได้เงินมาจากสภาวะครอบครัวช่วยเหลือหรือคนรอบข้างเพื่อนฝูงช่วยเหลือให้คุณรอดได้ในเดือนนี้นะคะโดยมันเหมือนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาจะดลจิตดลใจให้มีคนมาช่วยคุณได้นะคะ ดังนั้นคุณอย่าทุกข์อย่าเครียดนะคะมันจะผ่านพ้นได้ค่ะปัญหาที่คุณก่อเกิดอยู่ในเดือนนี้นะ The Wheel of Fortune อย่างน้อย Wheel of Fortune มาแหละ Queen of Pentacles จริงๆคุณเป็นคนรวยนะในพื้นฐานเนี่ยคุณเป็นคนรวยอะแต่เป็นคนรวยที่ยากจนอะ รู้สึกแปลกมากคนรวยที่ยากจน คือเป็นคนมีฐานะ มีเงินมีงานที่มั่นคงแหละแต่ว่ารายจ่ายมันเยอะแล้วช่วงนี้แบบหนี้สินพะรุงพะรังเต็มไปหมดจนหมุนซ้ายหมุนขวานะคะ ดูสภาพของคุณคุณก็ไม่ใช่คนยากจนนะแต่ตอนนี้คุณยากจนถึงแม้คุณจะมีบ้านหรูเนี่ยมีคฤหาสน์ที่ดูดี มีเงินเดือนที่สูงเนี่ยมีครอบครัวมีลูกที่เรียนระดับสูงๆแต่เงินก็หมุนจนแบบ หมุนซ้ายทะลุขวาตลอดเวลาต้องอ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตลอดเวลาว่าขอให้เงินเข้ามาเถิดนะคะแต่ถามว่าได้ไหมในเดือนนี้ กงล้อแห่งโชคชะตาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาช่วยของคุณนะคะยังไงยังไงคุณจะมีโชคลาภไม่คาดฝันเข้ามาเลยค่ะ แล้วถ้าใครสักคนรอเหมือนกับ กู้แบงค์ เพื่อที่จะมาปลดเรื่องบ้าน หรือต้องการที่จะขายบ้านเพื่อที่จะไปปลดหนี้แบงค์ มีสองอย่าง ในเดือนนี้คุณจะประสบความสำเร็จตรงนี้นะคะได้นะได้นะผ่านฉลุยโลดนะคะจะปลดภาระในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ได้นะคะ5 เหรียญดูสิโอ้ยมีแต่เงินจ่ายเป็นก้อนเป็นก้อนเป็นก้อนรอเลยเนาะเงินเข้ามา2เหรียญเนี่ยเงินออก5เหรียญอย่างเงี้ยโอ้โหที่ไหนมันจะ balance กันถามว่าคุณมีทรัพย์สมบัติมรดกไหมมีเยอะนะ แต่มันขายไม่ออกไงเพราะมันขายไม่ออกเงินคุณก็ช็อตอยู่ดีถูกป่ะมีที่ดินมีบ้านแหละแต่มันขายไม่ได้ แต่เงินสดที่มันจะต้องจ่ายทุกวันมันไม่เหลือไง มีเงินเดือนมาแหละเงินมาปุ๊บก็หมุนไปหมุนไปจ่ายทุกวันจ่ายทุกวันดังนั้นบางทีคุณรู้สึกว่าการเล่นหุ้นการเล่นเสี่ยงโชคบางครั้งก็อาจจะเป็นทางเดียวที่จะทางรอดของคุณแล้วมันก็รอดได้นะคะรอดได้นะ2เหรียญยังไงก็รอดได้ นะมีปาฏิหาริย์ให้คุณรอดได้นะคะเขาบอกว่าปัญหาของคุณนะมันต้องใช้เวลาแก้ไขนะ หลายๆคนในเดือนนี้เนี่ยคุณอาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้องโยกย้ายถิ่นฐานด้วยนะคะไปอยู่ต่างถิ่นแดนไกลเหมือนกับ สิ่งที่คุณอยู่ตรงเนี้ยอยู่แล้วมันไม่มีอะไรที่จะดีไปกว่านี้ได้อีกแล้วคุณอาจจะเลือกที่จะ ไปจากตรงนี้ก็ได้นะคะ เลือกสละอะค่ะ เลือกสละเนาะ ถ้าคุณอยู่ตรงนี้มันก็เหมือนกับว่ามันตันอะมันไม่มีทางออกนะคะมันไม่สามารถที่จะค้าขายอะไรเพิ่มได้อีกแล้วอะอยู่ตรงนั้นคือการค้าขายมันตันแล้วอะไรอย่างเงี้ย คุณก็อาจจะเลือกที่จะโยกย้ายถิ่นทำมาหากินใหม่ ไปในที่ที่รู้สึกว่ามันเหมาะกับเรานะคะ สามารถที่จะทำมาหากินได้ บางคนอาจจะมีเกณฑ์ได้งานใหม่นะคะ ได้งานใหม่งานนี้เป็นงานที่มีความมั่นคง แต่ว่าอยู่ต่างถิ่นต่างแดนนะ ใครที่สมัครงานไว้เนี่ย7ไม้เท้า ใครสมัครงานไว้เตรียมรอเรียกได้เลยค่ะ คุณมีเกณฑ์จะได้เรียกงานนะคะ หรือมีเกณฑ์จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้นะคะ แต่อาจจะต้อง ไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนไกลนะคะ จะเป็นการปรับโยกย้าย จะเป็นการเปลี่ยนงานใหม่ก็แล้วแต่ล้วนแล้วแต่ได้งานใหม่ที่ดีขึ้นนะคะ ที่ดีขึ้นThe Hermit อีกสักใบหนึ่งหนึ่งเหรียญหุย เขาบอกว่า คุณน่ะ ต้อง เขาเรียกว่าต้องสงบจิตที่ตัวเองนะคะ บางครั้งจิตถ้าคุณว้าวุ่นสับสนน่ะ มันจะทำให้คุณรนลานนะคะ แล้วมันจะทำให้คุณคิดหนทางในการแก้ปัญหาไม่ได้ เพราะจิตเรามันไม่นิ่งไง เขาบอกว่าคุณลองทำจิตให้นิ่งๆสิคะ บางครั้งน่ะปัญหาบางอย่างมันอาจจะต้องใช้เวลาในการแก้ไขนะ ทุกๆปัญหามันไม่ใช่ว่าจะสามารถแก้ไขได้ในวินาทีนี้ว่าวันนี้เดี๋ยวนี้ดังใจเราหวัง บางอย่างมันก็ต้องใช้เวลาให้มันค่อยๆแก้ไขของมันเอง โดยเฉพาะอะไรก็ตามที่มันเกี่ยวข้องกับความรู้สึกของคน บางทีมันก็ต้องใช้เวลาในการเยียวยานะคะ แต่เรื่องของการเงินเขาบอกว่าการเงินคุณน่ะไม่ต้องห่วงนะเนี่ยคุณจะมีอุ้ยแถมให้อีกใบนึงละกันไหนๆก็ไหนๆละ <laughs> The Magician นะ คุณจะได้รับปาฏิหาริย์ในเดือนนี้อุ้ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่กับคุณนะ ไม่ว่าจะเจ้าที่เจ้าทางก็ดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ดี นาคราชก็ดี พระแม่ต่างๆก็ดี หลวงพ่อต่างๆก็ดีที่อยู่กับคุณนะคะ เขาจะช่วยให้คุณได้รับปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์ใหญ่ ปาฏิหาริย์ใหญ่หนึ่งอาจจะเป็นเงินบุญที่คุณรอคอยอยู่ เงินบุญก้อนใหญ่นะคะ ที่คุณจะได้มา ที่คุณอาจจะลงทุนไปแล้ว แล้วเสียเงินไปกับการลงทุนมากแล้วหลายปีแล้วนะนานแล้วนะ6ไม้เท้าอาจจะเกิน6ปีขึ้นไปเนี่ย คุณกำลังจะได้มานะคะ2ก็คือคุณถ้าคุณเทรดหุ้นเล่นหุ้นเล่นอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่เกี่ยวกับการเสี่ยงโชค การเสี่ยงโชค คุณจะมีเกณฑ์ได้เงินก้อนเข้ามา อาจจะถูกรางวัลแจ็คพอตใหญ่ก็ได้นะคะ3ก็คือคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ ขายหรือซื้ออสังหาริมทรัพย์ที่มีมูลค่าระดับแบบคฤหาสน์นะคะ คือ ถ้าได้ขายคฤหาสน์บ้านหลังนี้คุณก็ปลดหนี้ปลดสินเริ่มชีวิตใหม่ได้เลยนะหรือบางคนได้เงินก้อนมาคุณอาจจะได้บ้านได้รถ จากที่ไม่มีบ้านไม่มีรถอยู่เนี่ยคุณก็อาจจะได้บ้านได้รถมาแบบ ไม่คาดคิดแบบปุบปับมันเหมือนกับโชคชะตากงล้อแห่งโชคชะตามันถึงเวลาที่คุณจะได้แล้วเทพจะบันดาลให้คุณเทพองค์นี้เนี่ยพระสยามเทวาธิราชของแม่หมอเนี่ยพี่สยามเทวาขี้เล่นนะเป็นคนขี้เล่นแต่เป็นคนที่ให้อะไรให้จริงนะจะบอกให้ถ้าคุณขอเขาเขาให้นะแต่คุณต้องอยู่ในศีลในธรรมด้วยนะคะ ลำดับต่อไปคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้พบคู่แบบปุบปับ คู่รักในอดีตชาติของคุณที่จะเวียนกันมาหาคุณหรือคู่ที่คุณรอคอยมานานเขาอาจจะเดินทางมาหาคุณนะคะเขาอาจจะเดินทางมาหาคุณพร้อมกับเงินทองก้อนใหญ่ที่จะมาดูแลคุณมันจะเป็นรักแรกพบนะคะ แม่หมอไม่รู้หรอกว่ารักแรกพบมันคืออะไรเขาไม่เคยเจอรักแรกพบ <laughs> ไม่รู้ว่าความรักมันคืออะไรด้วยซ้ำไปนะ รู้แต่ว่ารักหมดแหละ แต่ก็คือรักแบบกัลยาณมิตร แต่คุณจะได้เจอรักแรกพบรักคนนี้ของคุณเป็นคนที่มีศีลเสมอกับคุณนะศีลสูงนะคะมีความเป็นผู้ใหญ่มีความใจดีมีความฉลาดมากไม่ว่าอายุเขาจะแตกต่างกับคุณขนาดไหนเป็นคนฉลาดหาเงินเก่งเก่งภาษาเก่งในความคิดพลิกแพลงเก่งวางแผนเก่งหาเงินเก่งนะคะคนนี้เขาอาจจะมาให้โชคให้เงินให้ทองให้เครื่องประดับให้บ้านให้รถให้ที่อยู่อาศัยและอาจจะมีการจดทะเบียนแต่งงานกันนะคะสี่ไม้เท้าอาจจะมีการจดทะเบียนแต่งงานสร้างเป็นครอบครัวอยู่ด้วยกันก็ได้นะคะในลัคนาราศีเมษนี่นะว้าวว้าวว้าวเป็นเดือนที่จะได้รับโชคลาภใหญ่จะได้แต่งงานมีครอบครัวกับคู่ในอดีตชาติของคุณพร้อมกับความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะใครที่เจ็บป่วยนี่เจ้าที่เจ้าทางองค์ของคุณเขาจะรักษาคุณให้หายนะคะให้มีสุขภาพที่ดีให้เจอหมอที่เก่งให้เจอหยูกยาที่ดีมารักษาคุณได้มีเกณฑ์จะได้บ้านจะได้รถจะได้ปลดหนี้ปลดสินนะคะจะได้โยกย้ายไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนกับคู่ของคุณหรืองานใหม่ที่คุณจะได้รับก็ได้นะคะล้วนแล้วแต่ดีเลิศประเสริฐศรีเลยในเดือนนี้ โอเคเนาะก็รับพลังงานหน้าไพ่ไปตามนี้นะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ